ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YY Story ช่องนี้มีแต่หยางหยางค่ะ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2024 ยูคุมีประกาศอย่างเป็นทางการถึงการสร้างซีรีส์เรื่องใหม่ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสวมเครื่องแต่งกายโบราณค่ะ เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนและกำลังภายใน ซึ่งดัดแปลงมาจากนวนิยายจีนเรื่องอี้หลินหลิงค่ะ ชื่อสากลคือ Zhan Zhao Adventure คนที่จะมาแสดงบทบาทของจั่นเจาคือหยางหยางค่ะ ก่อนหน้านี้ทุกคนคงจะเคยเห็นหยางหยางในบทของจั่นเจามาแล้วจากรายการวาไรตี้เมื่อประมาณปี 2022 นะคะ จั่นเจาในเวอร์ชั่นของรายการวาไรตี้จะออกแนวน่ารักขี้เล่นนะคะ ส่วนบทของจั่นเจาในนวนิยายจะเป็นผู้ชายที่เคร่งขรึม บทบาทของจั่นเจาที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือเขาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมค่ะ ช่วยท่านเปาคลี่คลายคดีต่างๆ สืบหาหลักฐานและข้อมูลเพื่อให้ท่านเปาตัดสินลงโทษประหารชีวิตผู้กระทำผิดค่ะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่จั่นเจามีก็คือ ทุกครั้งที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่ หรือการไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิเหรินจง เขาจะใส่ชุดองครักษ์สีแดง และมีกระบี่อยู่ในมือค่ะ เนื้อเรื่องในนวนิยายเรื่อง zhanzhaoadventures นี้ เท่าที่ได้ข้อมูลมา จะไม่เกี่ยวข้องกับศาลไคฟง และเปาบุ้นจิ้นนะคะ เขาได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิเหรินจง ให้ออกไปสืบคดีความ และก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นระหว่างทาง และมีฉากต่อสู้ท่ามกลางสายฝนค่ะ เรามาทำความรู้จักกับประวัติของตัวละครชื่อจันเจ้ากันก่อนค่ะ จันเจ้าเป็นจอมยุทธพเนจร อายุประมาณ 25-30 ปีค่ะ มีความสามารถด้านการต่อสู้เป็นเลิศ จนได้รับฉายาว่าจอมยุทธใต้ ด้วยเหตุที่เขาเป็นคนที่ชอบผดุงความยุติธรรม และช่วยท่านเปาไขคดีปริศนาต่างๆ จักรพรรดิเหรินจงจึงให้เข้ารับราชการเป็นองครักษ์ระดับ 4 ค่ะ จันเจ้าเป็นตัวละครที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ ในนิยายจีนอิงประวัติศาสตร์ เรื่องเปาบุ้นจิ้น ในชื่อภาษาอังกฤษคือ Justice เปาค่ะ ด้วยความรู้ความสามารถของจันเจ้า ที่เขาทำงานได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไว จักรพรรดิเหรินจงจึงประทานฉายาใหม่ให้เขาว่า แมวหลวง ก็เลยเรียกกันติดปากว่า แมวหลวงจันเจ้าค่ะ นี่ก็เป็นประวัติแบบคร่าวๆของตัวละครชื่อจันเจ้า ก็เป็นเวลาเกือบ 30 ปีแล้ว ที่บทบาทของจันเจ้าได้รับความนิยมในประเทศไทย ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือจันเจ้า เวอร์ชั่นที่แสดงโดยกุนเหอเจียจิ้ง นักแสดงจากฮ่องกงค่ะ จันเจ้าเวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชั่นของประเทศไต้หวันนะคะ จำนวน 236 ตอน เป็นละครชุดทางโทรทัศน์ ออกอากาศในประเทศไทยเมื่อปี 1993 ทาง Channel 3 Thailand ค่ะ หมายกำหนดในการสร้างซีรีส์เรื่อง zhanzhaoadventures ที่นำแสดงโดย YangYang จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกันยายน 2024 นะคะ แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเริ่มถ่ายทำในวันที่เท่าไหร่ และสถานที่ถ่ายทำนั้นคือที่ไหน ถ้าเริ่มถ่ายทำต้นเดือนกันยา ก็น่าจะสิ้นสุดลงประมาณปลายเดือนธันวา หรือไม่ก็อาจจะเป็นปลายเดือนมกราคมปี 2025 ค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดานะคะ ส่วนกำหนดการที่แท้จริงนั้น คงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีค่ะ เมื่อตอนต้นวิดีโอดิฉันได้บอกไปแล้วว่า ตัวเอกชายก็คือ YangYang รับบทเป็นจันเจ้านะคะ ส่วนตัวเอกหญิง และตัวเอกชายคนที่สอง ตอนนี้ข้อมูลที่ดิฉันมียังไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ดิฉันจะนำมาแบ่งปันให้ทราบกันอีกครั้งค่ะ วิดีโอสั้นและภาพนิ่งที่นำมาประกอบเป็นวิดีโอนี้ ทั้งหมดเป็นภาพที่ได้มาจากรายการวาไรตี้ค่ะ ยังไม่มีการถ่ายภาพนิ่ง ที่เป็นเซตเสื้อผ้าของจันเจ้าเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ Zhan Zhao Adventure EP ที่ 1 จบแล้วค่ะ ขอเวลาเก็บรวบรวมข้อมูลสักระยะนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP ที่ 2 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง YY Story ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย